สวัสดีครับ ผมก็พบกับช่อง Speed Bike นะวันนี้มารีวิวรถของช่างใหญ่เมืองสุรินทร์หรือว่าช่างช่างช้างนะครับ เมืองสุรินทร์นะครับ พอดีเอารถมา service กับแกวันนี้คือเอารถรถผมเองนะครับ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ อาร์ เอามาทำโช้คใหม่โช้คหน้าหลังก็เลยได้โอกาสแกบอกขายรถพอดี ก็เลยอยากให้รีวิวรถผมก็เลยจัดให้มารีวิวคันนี้ให้เลย ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างคันนี้ทีเด็ดของแกเลยคันนี้แกบอกว่าเครื่องสดมากผมซึ่งผมก็มาดูเองแล้วว่า สภาพมันได้จริงๆ ผมยังเสียดายที่ผมไปเอา ซี อาร์ เอฟ มานะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพผมบอกเลยว่ารถ สามชั่วโมง ไม่เกิน สามชั่วโมง คือ การันตีเลยว่าไม่เกิน สามชั่วโมง คือแบบสดมากนะคันนี้สภาพแบบโคตรดีเลย เพราะว่าผมเจอสองจังหวะมาหลายคันนะในสนามปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหาสภาพนี้ยากนะ ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาการันตีเลยนะครับ มีการรับประกันให้ด้วย ทุกอย่างเนี่ย คันนี้คือตอนนี้ใส่ของแต่งไปหมดทุกอย่าง คือถ้าราคาพร้อมของแต่งเดี๋ยวราคาผมจะบอกท้ายคลิปนะ เดี๋ยวผมจะมาไล่รายละเอียด คันนี้ให้ก่อนว่า ราคาของแต่งกับ ราคาของเดิมว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเอาของแต่งก่อนที่เราอยากรู้คร่าวๆนะ ก็เดี๋ยวมาไล่กันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาไล่ของแต่งเดี๋ยวผมจะไล่ให้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอเค อ่ะเดินเข้ามาเลย แต่งนะครับ เอาคร่าวๆนะ เอาที่เห็นเห็นเลยนี่ครับ ฝาคลัตช์ ฝาคลัตช์แต่งนะครับ ท่อนะเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ แท้เลยนะครับผมของอเมริกาเลยนะ ปลายเห็นแกบอกว่ามีให้สองตัวนะปลาย มีตัวสั้นกับตัวยาว เอฟ เอ็ม เอฟ แท้ มีสั้นกับยาว แล้วก็มาดู ครอบเฟรมนะครับ ครอบสวิงอาร์มนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ หล่อๆนะครับผ้าเบรกเต็มเบรกแท้ทั้งคัน ล้อเป็น ดี ไอ ดี Japan ยางเป็น Bridgestone เนาะยาง Bridgestone ครับเบาะ หุ้มหนังอเมริกันแท้เลย สวยๆนะครับ หนังหนังแท้เลยนะตัวนี้ คือ body เนี่ย ผมบอกเลยว่าแทบไม่มีรอยเลยนะ มีรอยนิดหน่อยนะ แต่โดยรวมมันโอเคมาก ผมว่ารถแกไม่ค่อยได้วิ่งนะคันนี้เพราะว่า ส่วนมากแกจอดไม่ค่อยมีเวลาไปขี่นะครับ สังเกตรถง่ายๆนะครับ ว่ารถสดไม่สดนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยมาดูโช้คได้เลย เนี่ย ใสกิ๊กนะครับ อย่างรถป้ายแดงนะรถปียี่สิบเอ็ดเนี่ยดูตรงนี้ได้เลยนะครับใสมาก แกนนะครับ ดูแกน ใสนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ เนียนกิ๊บเลย ดูหลายๆอย่างนะครับเนี่ยท่อนะดูคอท่อนะครับ ไม่ใช่รถลุยแน่นอนครับดูแผงหม้อน้ำนะครับนี่ รังผึ้งเนียนๆไม่มียุบนะครับ สองข้างเลยรถไม่มีล้ม ไม่มีล้มไม่มีชนนะคันนี้ ผมการันตีเลยว่าไม่มีล้มไม่มีชนคือของแต่งเนี่ย มีลีดเรียบร้อยลีดอะไรนะเขาเรียกลีดนะ
ลีดบอยซีน
ใช่บอยซีนนะครับลีดบอยซีนแล้วก็ฝาครอบ จานไฟบอยซีนคาบู จูนมาให้เรียบร้อยนิ่งๆโช้คหน้าหลังเนี่ยดูได้เลยนะครับใสดูดูแกนนะครับ แทบไม่มี ไม่มีรอยอะไรเลยโซ่สเตอร์เต็มคือรถแกใช้แค่ขี่เล่นเนี่ยใกล้ๆบ้านนะครับเพราะแกไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ คันนี้โดยรวมผมว่ามันโอเค แต่ใครอยากได้ของแต่งคือ เอาไปสภาพนี้เลยนะถ้าของแต่งด้วย ราคารวมของแต่งนะครับมันจะอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันถูกไหมครับรวมของแต่งถูกไหม
สองแสนหนึ่งห้า
สองแสนหนึ่งห้าเอ้โอ้โหแกลดให้ด้วยใจดีด้วยสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ผมว่า ตัวรถปียี่สิบเอ็ดเนี่ยแค่ตัวเปล่าๆเขาก็ขายกันสองแสนแล้วนะ อันนี้ได้ของแต่งนี่ของแต่งหลัก ไม่ต่ำกว่าเหยียบแสนนะของแต่งนะถ้าซื้อเองนะสองสองกว่าแพงมากนะครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมอย่าง standard สวยๆใสๆเดี๋ยวมา ฟังเสียงเครื่องกันเดี๋ยวผมจะพูดราคามีราคาที่โดนใจกว่านี้ ผมบอกเลยไม่ถึงสองนะ สตาร์ทง่ายมากนะครับ เดี๋ยวดูตั้งรอบต่ำเลย ดูรอบเครื่องครับ ดูรอบเดี๋ยวผมปิดรอบให้ดู เสียงโคตรสุดเลยอะผมบอกเลย สุดมาก นี่ดูว่าบิดติดมือ ถ่ายใกล้แล้วบิดติดมือแค่ไหนครับ แตะได้เลยแตะแตะ เนี่ย สภาพนี้นะครับโคตรคุ้มเลยนะผมบอกเลย รถเครื่องเย็นนะครับไม่ค่อยได้ขี่ วันนี้ผมมาร้านเพิ่งเอาออกมาเลยสดๆเลย รถมันเดินเบาได้ปกติเบานิ่งเลยแหละ อันนี้เครื่องอุ่นๆแล้ว เครื่องอุ่นแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ ครับนี่ประมาณนี้ถ้าราคาพิเศษเฮียแกบอกว่า ถ้าไม่เอาของแต่งเอาไปเลย แสนแปดถูกไหมแสนแปดเนาะเฮียแกบอกเอาไปเลยแสนแปดของเดิมมีให้ทุกอย่างถ้าไม่เอาของแต่งจบที่แสนแปดรถปีสองพันยี่สิบเอ็ด แสนแปดนะครับเอกสารมีเอกสารอะไรนะคันนี้ เอกสารนะครับใบซื้อขายให้เรียบร้อยคันนี้เป็นรถเจแปนแท้นะครับนำเข้ามานำเข้ามาทั้งคันแบบสภาพสดๆแสนแปดหมื่นผมว่าไม่แพงนะ คุ้มเลยได้สภาพนี้นะ ใครสายสองจังหวะ ทักหาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แปะเป็นลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ ว่าเบอร์โทรหาเบอร์เฮียแกได้เลยหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้อยู่สปีดไบค์บอกสนใจรถวิบากเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้มีส่วนลดให้ถ้าเกิด โทรหาแกแล้วบอกว่าดูมาจากช่องหน่วยสปีดไบค์แกจะมีส่วนลดให้นะครับยังไงก็ ฝากติดตาม ช่องหน่วยสปีดไบค์ด้วยนะครับวันนี้มารีวิววิบากให้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ